พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สิบสี่ตอน เมตตาต่อศัตรู หลังจากเดินทางแล้วเดินทางเล่าสามวันให้หลังทั้งหมดก็เข้าสู่พื้นที่แคว้นตาตาเมื่อมาถึงที่นี้ที่เบื้องหน้าสมควรสงบลงแต่แล้วหน่วยสอดแนมที่ล่วงหน้าไปก็รีบกลับมารายงานติงอุยนำกำลังรุดไปทั้งใช้คนมาบอกให้ฝูกัวกงรอก่อนองครักษ์นั้นรีบรุดถึงข้างกายเสี่ยสินแล้วกล่าวว่ากัวกงที่เบื้องหน้ามีศึกสงครามไม่ทราบเป็นศัตรูหรือฝ่ายเราโหแย่ขอให้กัวกงรอสักครู่มันจะไปชมดูให้แน่ชัดเสี่ยสินพอฟังต้องคลุ่นคิดตอนนี้วาลากับตาต้าสงบศึกกันแล้ว ยังมีผู้ใดฆ่าฟันกันในที่นี้ยังมีสนามรบโบกธงแบ่งแยกศัตรูฝ่ายตนเหตุใดจำแนกไม่ออกว่าใครเป็นใครดังนั้นเสี่ยสินออกคำสั่งว่าเฝ้าระวังกับที่เดิมจัดคนหลายคนติดตามเราขึ้นไปสังเกตการบนเนินสูงคำสั่งพอถ่ายทอดออกไพร่พลที่เหลือก็วางกำลังป้องกันกับที่จากนั้นเสี่ยสินนำกำลังหลายสิบคนขึ้นไปบนเนินสูงทอดสายตาสังเกตการเห็นบนทุ่งหิมะเบื้องหน้าปรากฏผู้คนหลายพันคนเข่นฆ่ากันวุ่นวายพวกมันแต่งกายคลับคลายไม่มีธงประจำขบวนจึงจำแนกไม่ออกว่าเป็นศัตรูหรือฝ่ายตนจริงๆเสี่ยสินพบว่าติงอุยนำผู้คนหลายคนลงจากเนินสูงหยุดยืนอยู่ในที่ซึ่งห่างจากคนเหล่านั้นประมาณชั่วธนูแล่นสองดอกเนื่องจากมันเพียงนำผู้คนมาไม่กี่คนจึงไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ต่อสู้ตะลุมบอลกันทั้งสองฝ่ายยังคงฆ่าฟันต่อไปอย่างช่ำช้าผู้คนที่ต่อสู้ตะลุมบอลค่อยจำแนกผลแพ้ชนะตอนแรกมีฝ่ายหนึ่งค่อยๆถอยร่นทำให้ผู้สังเกตการอยู่ด้านข้างจำแนกออกว่าเป็นกำลังสองฝ่ายแต่เสื้อผ้าของพวกมันไม่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายธงประจำขบวนก็ไม่คงอยู่ผู้สังเกตการยังดูไม่ออกว่าพวกมันสังกัดฝ่ายใด ต่อจากนั้นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำเริ่มหันหัวมาถอยร่นไปอย่างไม่เป็นระเบียบอีกฝ่ายจึงฉวยโอกาสที่ได้ชัยชนะจัดขบวนใหม่แล้วไล่กวดตามไปขบวนที่ไล่กวดตามแบ่งเป็นสามสายสายหนึ่งไล่กวดโดยตรงอีกสายหนึ่งแยกย้ายไปทางซ้ายขวาอ้อมกระนาบใส่ดูท่าคิดรวมกำลังที่จุดหนึ่งจุดใดเพื่อกำจัดฆ่าศัตรูเมื่อครู่เนื่องจากต่อสู้ตะลุมบอลกันจึงจำแนกไม่ออกยามนี้พอควบม้าไล่กวดตามก็เห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ฝ่ายที่หลบหนียากจะมีม้าพ่วงพี บางตัวกระทั่งอานม้ายังไม่มีฝ่ายที่ติดตามไม่เพียงมีอานม้ากับผ้ารองอานม้ามีหนำซ้ำม้าพาหนะพ่วงพีวิ่งห่อรวดเร็วดูท่าฝ่ายที่หลบหนียากรอดพ้นจากการถูกติดตามไปบทขยี้ฆ่าทิ้งฝ่ายที่ชนะทิ้งผู้นำชนเผ่าอยู่ทางด้านหลังหลังจากที่ทัพใหญ่สามสายไล่กวดตามไปคงเหลือผู้คนหลายร้อยคนรั้งอยู่ที่เดิมในจำนวนนั้นมีคนมองมาทางด้านนี้พวกมันพบเห็นติงอุยและเห็นเสี่ยสินซึ่งหยุดม้าอยู่บนเนินสูงดังนั้นมีผู้คนหลายสิบคนควบม้าโอบล้อมติงอุยไว้แต่ผู้นำชนเผ่าคล้ายไม่ต้องการเกิดเหตุแทรกซ้อนเพราะเห็นชัดตาว่าติงอุยกับพวกสวมเครื่องแบบทหารหมิงบวกกับบนเนินสูงยังมีคนจึงเรียกตัวพวกมันกลับไป คนเหล่านี้ติดตามกองกำลังไล่กวดตามจากไป เสี่ยสินเห็นติงอุยหารือกับองครักษ์ข้างกายหลายคำจากนั้นควบม้าเข้าสู่สมรภูมิบนสมรภูมิมีสภาพเละเทะทั้งซากศพซากม้าหยาดโลหิตกระเซ็นซ่านดังดอกท้อ เสี่ยสินเห็นติงอุยตรวจค้นสมรภูมิสู้รบเป็นเวลานานคล้ายคิดหาตัวนักรบที่รอดชีวิต ชั่วครู่ให้หลังติงอุยหยุดยั้งบนสมรภูมิสู้รบคล้ายเสาะพบนักรบที่รับบาดเจ็บยังไม่เสียชีวิต แต่แล้วติงอุยควบม้ากลับมาเสี่ยสินจึงใช้เท้ากระทบบังโกลนม้าควบม้าลงจากเนิน เป็นเรื่องราวใด ป๋อกงเป็นชนเผ่าอวงกูกับชนเผ่าฉีมู่เต๋อแขวนตาต้าสู้รบกันฝ่ายที่สู้แพ้เป็นชนเผ่าฉีมู่เต๋อ เมื่อเป็นชาวตาต้าด้วยกันฉะไหนเข่นฆ่ากันเอง ติงอุยหัวร่อเฮอหะแล้วกล่าวว่า <laughs> เพราะมันไม่มีเสบียงรับประทานผู้นำชนเผ่าของพวกมันไม่ยอมรับการจัดการของต้าหมิงเราที่ให้ขึ้นทะเบียนสำมะโนครัวจึงทำตัวเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กเสี่ยสินค่อยเข้าใจกระจ่างกล่าวขึ้นว่าประเสริฐมากดูท่าว่านซื่อวี่ก็ทำได้ไม่เลวคนบาดเจ็บในสมรภูมิล่ะ มันขาขาดข้างหนึ่งที่ท้องถูกแทงใส่ดาบหนึ่งเราจึงสั่งคนเชือดทิ้งจะอย่างไรปล่อยทิ้งไว้รังแต่สิ้นเปลืองเสบียง อืมไปกันเถอะ หลังจากได้รับความตระหนกเล็กน้อยขบวนทัพก็เดินทางต่อตลอดรายทางพบเห็นซากศพที่ตายใต้การฆ่าฟัน และซากศพแข็งตัวตายเพราะอากาศเหน็บหนาว คนพอล้มตายลงไม่นานก็กลายเป็นแข็งทื่อไม่ถูกสัตว์ร้ายแทะกินซากศพถูกฝังอยู่ในหิมะอเนจอนาถสุดทนดู ขณะที่ห่างจากขบวนทัพเหลียวตงซึ่งเดินทางมาสงเคราะห์แคว้นตาต้าทั้งหมดก็พบเห็นการฆ่าฟันอีกฉากหนึ่งปรากฏลูกธนูแหวกฝ่าอากาศทัพม้าตาต้าคนแรกล้มลงคนหลังหนุนเนื่องเข็นฆ่ากันอย่างไม่คิดชีวิตทั้งสองฝ่ายต่างใช้ยุทธวิธีเจาะทะลวงคิดเจาะผ่านขบวนของฝ่ายตรงข้ามเจาะทะลวงไปเจาะทะลวงมาแต่ละครั้งล้วนมีคนล้มตายลงแต่เหตุการณ์สู้รบยังไม่ยุติคราครั้งนี้เสี่ยสินกับพวกล้วนไม่หยุดยั้งยืนดู เห็นทั้งสองฝ่ายเข็นฆ่าจนตาแดงฉานพวกมันจึงหลีกเลี่ยงจากสมรภูมิอ้อมไปยังพื้นที่ที่สงเคราะห์ผู้ได้รับความเดือดร้อนสุดท้ายพบเห็นคนเลี้ยงสัตว์ชาวตาต้าพากันมุ่งหน้าไปยังค่ายสงเคราะห์ ผู้ได้รับความเดือดร้อน พอเรียกพวกมันเข้ามาสอบถามดูค่อยทราบว่าขบวนทัพที่เข็นฆ่ากันทั้งสองล้วนเป็นชนเผ่าปูเหลียวเทอร์สาเหตุที่เข็นฆ่ากันเองคือรับประทานเสบียงหมดสิ้นแล้วการอพยพของแคว้นตาต้าครั้งนี้ได้รับความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงเสบียงที่อาลู่ไถเก็บสะสมไว้พอถูกเผาวอดวายพวกมันก็ตกอยู่ในจุดอับที่ผ่านมาประสบสภาพขาดแคลนเสบียงวิธีแก้ไขของพวกมันก็คืออพยพทั้งชนเผ่าใช้กำลังแย่งชิงเสบียงของชนเผ่าอื่นและแย่งชิงพื้นที่เลี้ยงสัตว์สำหรับผ่านฤดูหนาวจากอีกฝ่าย ยังมีอีกวิธีหนึ่งคือจัดทัพม้ารุกล้ำพื้นที่ของชาวฮั่นปล้นชิงเสบียงและหญ้าแต่ตอนนี้จางจุ้นนำทัพใหญ่เหลียวตงประจำการอยู่ที่ชายแดนท่านคิดปล้นชิงเสบียงและหญ้ามิสู้ขวางดาบเชือดคอตายจะหมดจดกว่าเห็นผู้คนที่หิวโหยแข็งตัวตายยิ่งมายิ่งมากความคับแค้นของคนเลี้ยงสัตว์ยิ่งมายิ่งรุนแรงบารมีของผู้นำชนเผ่ายิ่งมายิ่งตกต่ำลง แต่ว่าพวกมันไม่ยอมรับการจัดการกับสำนักเหลียวตงตูสื่อเหล่าผู้นำชนเผ่ายังมีชีวิตอยู่ได้แต่คนเลี้ยงสัตว์ทั่วไปไม่สามารถอยู่สืบไปมีผู้คนจำนวนหนึ่งตัดสินใจออกจากชนเผ่าไปขอเข้าร่วมกับสำนักเหลียวตงตูสื่อแต่ผู้นำชนเผ่าไหนเลยยอมอนุญาตดังนั้นการเข็นฆ่ากันเองจึงเปิดฉากขึ้น ติงอุยกลัวเสี่ยสินเกิดเวทนาจิตขึ้นจึงกล่าวกัวกงท่านอย่าได้เห็นว่าพวกมันตอนนี้น่าเวทนาเมื่อถึงเวลาที่หมัดของพวกเราไม่แข็งแกร่งกว่าพวกมันพวกมันก็จะดุร้ายกว่าสุนัขป่าอีกแม้กระทั่งตอนนี้หากมิใช่มีทัพวาลาจอคุกคามอยู่เบื้องหน้า ส่วนทัพใหญ่เหลียวตงของเราตั้งทัพอยู่ด้านหลังท่านเข้าใจว่าพวกมันจะไม่รุกรานชาวบ้านพวกเราหรือเสี่ยสินเหลือบมองมันแวบหนึ่งคล้ายยิ้มคล้ายไม่เชิงยิ้มบนทุ่งหิมะก่อกระโจมหลังแล้วหลังเล่าตั้งเป็นค่าย ที่หน้าค่ายมีหลุมดักม้า หลังหลุมดักม้าใช้หิมะน้ำแข็งก่อตั้งเป็นป้อมปราการสร้างสะพานข้ามหลายสะพานหัวสะพานตั้งเครื่องกีดขวางใจกลางค่ายเป็นคลังเสบียงเก็บรักษาเสบียงทั่วทั้งค่ายล้วนสารวนวุ่นวาย ทั้งไพร่พลที่ถืออาวุธยาวลาดตระเวนเจ้าหน้าที่แจกเสบียงคนเลี้ยงสัตว์ที่ขออนุเคราะห์ ยังมีวัวและแพะที่ถูกกั้นอยู่ในคอกส่วนในกระโจมใหญ่ของขุนนางปู้เจิ้งซือแห่งเหลียวตงว่านซื่ออี้ยืนอยู่ตรงกลางยังมีขุนนางบุญกับที่ปรึกษาอีกหลายคนรอบข้างรายล้อมด้วยเหล่านักศึกษานักศึกษาทุกคนล้วนพลุ่งพล่านดานเดือดส่งเสียงร่ำร้องวุ่นวายว่านซื่ออี้ต้องนึกเสียใจคลุ่นคิดขึ้นช่างไม่สมควรนำหนอนตำราโง่งมเหล่านี้มาจริงๆเฮ้ย หลายปีมานี้แดนเหลียวตงเกิดการพัฒนาด้านการศึกษาก็ประสบความสำเร็จก่อนที่ขุนนางจางซีถงถูกเรียกตัวกลับกรมพิธีการสถานศึกษาต่างๆผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดมีนักศึกษาจำนวนมากมาจากแผ่นดินจงหยวนสมัครเป็นครูสอนหนังสือก่อนที่ว่านซื่อวี่จะมายังแคว้นตาต้าได้คำนึงนึกถึงปัญหาการสื่อสารความจริงคิดนำนักศึกษาเชื้อสายมองโกกับนีเจินมาคนเหล่านี้ความจริงเป็นชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เชื่อมั่นความคิดคนเข้มแข็งกลืนคนอ่อนแอดังนั้นทำตามคำสั่งว่านซื่อวี่อย่างเคร่งครัดชักจูงชาวตาต้าให้เข้าร่วม แต่ว่าพวกมันมีจำนวนน้อยเกินไปดังนั้นครูสอนหนังสือตามสถานที่ต่างๆขันอาสามาทำโฆษณาชวนเชื่อเพื่อรับใช้ชาติบ้านเมืองว่านซื่อวี่เห็นว่ากำลังคนไม่พอจึงตอบตกลง มิคาดครูสอนหนังสือเหล่านี้มาถึงแคว้นตาต้าไม่นานความคิดก็เปลี่ยนไปพวกมันเห็นคนเลี้ยงสัตว์ชาวตาต้า ที่ไม่ยอมรับการจัดการจากราชสำนักหมิงต้องอดอยากแข็งตัวตายทั้งได้รับการร้องทุกข์จากผู้นำชนเผ่าที่ไม่ยอมอ่อนน้อมก็บังเกิดเวทนาจิตมีความคิดผดุงคุณธรรมขึ้นมา อันว่าผู้เมตตาไร้ผู้ต่อต้านชนชั้นผู้นำสมควรมีใจกรุณาค่อยกล่อมเกลาชนชาวโลกได้ตาหมิงเราเป็นประเทศสูงส่งไหนเลยกระทำเรื่องเช่นนี้เมื่อใช้ผลประโยชน์เข้าล่อให้พวกมันเข้าร่วมถือเป็นพฤติการอันต่ำช้า พวกมันขาดแคลนเสบียงเสื้อผ้า ร่อแร่ใกล้ตายฝ่ายตนจะทนดูพวกมันอดตายเช่นสุนัขจรจัดได้อย่างไรดังนั้นพวกมันเรียกร้องให้ใต้เท้าปู้เจิ้งซื่อแจกจ่ายเสบียงสงเคราะห์ชาวตาต้าโดยไม่มีเงื่อนไขว่านซื่ออุ้ยนึกไม่ถึงว่าครูสอนหนังสือเหล่านี้มิเพียงไม่ช่วยเหลือกลับกลายเป็นทูตเจรจาให้กับอีกฝ่ายจนแทบรับมือไม่ได้แต่แล้วยามนั้นมีคนวิ่งมารายงานว่าไต่เท้าว่านฝูกวากงแหย่กับพระยาไคหยวนมาถึงหน้าค่ายแล้วว่านซื่ออุ้ยพอฟังต้องกล่าวด้วยความยินดีว่าขอกงกลับมาแล้วฝูกัวกงเมื่อกลับมาแล้วย่อมปลอดภัยไร้เรื่องราวมีหนำซ้ำการมาของเสี่ยสินจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้กับมันเหล่าครูสอนหนังสือก็บังเกิดความยินดียิ่ง ฝูกัวกงมีบารมีที่แดนเหลียวตงอย่างสูงหากสามารถเกลี้ยกล่อมมันก็สามารถสร้างบุญกุศลอย่างใหญ่หลวงดังนั้นทั้งสองฝ่ายพกความยินดีออกไปต้อนรับฝูกัวกงว่านซื่อวี่มองดูท่าทีที่กระยิมยินดีของเหล่าครูสอนหนังสือต้องลอบหัวร่อในใจมันเป็นบัณฑิตนักศึกษาไม่กล้าโต้แย้งเหล่าครูสอนหนังสือแต่ว่าเสี่ยสินผิดแผกแตกต่างถึงแม้ฝูกัวกงท่านนี้เคยสอบได้เป็นซิ่วไฉแต่ไม่มีท่าทีผู้คงแก่เรียนหากเป็นแม่ทัพบูอันองอาจทั้งกระทำการตามความเป็นจริงไม่ใส่ใจกับชื่อเสียงจอมปลอมเหล่าครูสอนหนังสือใช้ลิ้นคารมสะกดตนเองไม่อาจโต้แย้งแต่ยามอยู่เบื้องหน้าฟูกัวกงพวกมันยังคิดมีเปรียบหรือแผนต้อนสุนัขป่าสู้กับเสือความจริงเกิดจากมันสมองของกัวกงตอนนี้ชาวตาต้ากับชาววาลาต่อสู้จนบาดเจ็บล้มตายตามกันเป็นไปตามแผนของกัวกงพวกท่านคิดถูกหยันกลับมาก็มาเถอะ <laughs> ว่านซื่ออุ้ยคิดอ่านในใจนำครูสอนหนังสือทั้งหลายออกจากค่ายประจวบกับเสี่ยสินกับติงอุ๋ยและพวกมาถึงหน้าประตูค่ายนำแม่นางเสี่ยวอิงไปพักผ่อนก่อนเสี่ยสินพอเข้าสู่ค่ายก็ออกคำสั่งคำหนึ่งว่านซื่ออุ้ยจึงสั่งคนนำเสี่ยวอิงไป ถึงแม้นางสมรักสมปรารถนาแต่หลังจากเข้าสู่เขตแดนของตาต้าเสี่ยวอิงเห็นคนเลี้ยงสัตว์ทั้งหลายมีสภาพอเนจอนาถไหนเลยสบายใจได้เสี่ยสินเข้าใจความรู้สึกของนางพอเข้าค่ายก็สั่งคนนำนางไปพักผ่อนก่อนหลังจากเข้าสู่กระโจมใหญ่ของว่านซื่ออุ้ยเสี่ยสินนั่งประจำที่แล้วถามขึ้นว่าจางจุ้นเล่าว่านซื่ออุ้ยกล่าวขึ้นว่าตอนนี้ชนเผ่าตาต้าเกิดข้อพิพาทภายในวุ่นวายไม่หยุดหย่อน บางชนเผ่าอับจนสิ้นหนทางมักโจมตีค่ายเก็บเสบียงของพวกเรายามวิกาลคิดปล้นชิงเสบียงและหญ้าไปแต่เท้าจางจึงระดมไพร่พลทางหนึ่งปราบโจรปล้นชิงเสบียงทางหนึ่งบรรลุข้อตกลงกับเหอหนิงอ๋องซึ่งหมายถึงบรรดาศักดิ์ของอาลู่ไถ ยุติการสู้รบกับแคว้นวาลาตอนนี้แต่เท้าจางวิ่งเต้นอยู่ด้านนอกเมื่อครู่ผู้น้อยใช้คนส่งข่าวการมาของกัวกงต่อใต้เท้าจางแล้วเพิ่งกล่าวจบในกลุ่มคนมีคนผู้หนึ่งกลับออกมาร้องบอกว่ากัวกงตอนนี้ชนเผ่าตาต้าปั่นป่วนวุ่นวายสู้รบไม่หยุดหย่อนตัวการความผิดคือว่านซื่อวี่เสี่ยสินช้อนตามองเห็นคนผู้นี้อายุห้าสิบเศษไว้เคราสามแฉกใบหน้าซูบสดใสสวมใส่ชุดบัณฑิตคลุมผ้าคลุมไหล่เนื้อผ้าฝ้ายไว้จึงกล่าวท่านเป็นใครฉะไหนบอกว่าสภาพอันยุ่งเหยิงของแคว้นตาต้าเป็นความผิดของใต้เท้าว่านคนผู้นั้นประสานมือกล่าวว่าเราเจ้าของสถานที่ถิงซานแห่งชานตุงเรียกว่าหลิวจิ้งถิงจากนั้นบรรยายสภาพอันอเนจอนาถของชนเผ่าต่างๆในแคว้นตาต้าออกไปสุดท้ายกล่าวด้วยน้ำตาคลอหน่วยว่า ขงจื้อมีคำสอนว่าความร่ำรวยกับสูงศักดิ์เป็นความต้องการของผู้คนไม่ได้มาโดยมิชอบ ความยากไร้กับต้อยต่ำเป็นที่รังเกียจของผู้คนไม่ควรที่จะเข้าหาประโยชน์ที่ได้มาโดยไม่ประพฤติเป็นกุศล วินยูชนไม่แสวงหาเรื่องที่ไม่สอดคล้องกับเมตตาคุณธรรมไหนเลยกระทำได้ว่านซื่อวี่ไม่ฟังคำน้อมเตือนประพฤติผิดทำนองคลองธรรมขอกัวกงชำระความให้กับชาวตาต้าจำนวนมากมายสุดขนานับด้วย ว่านซื่อวี่พอฟังมีโทสะขึ้นมาตอนแรกพวกมันยังไม่กล้ากล่าวหนักถึงเพียงนี้ตอนนี้มิเพียงกล่าววาจาหนักหนาสาหัส ทั้งยังฟ้องร้องตนเองต่อหน้าฝูกัวกงจะให้ทนทานได้อย่างไรจึงกล่าว เมืองจื้อเคยกราบหลานของขงจื้อนามขงจีเป็นอาจารย์เรียนถามหลักการปกครองขงจีตอบว่าให้พวกมันรับผลประโยชน์ก่อน เมืองจื้อไม่เข้าใจกล่าวว่านักปราชญ์อบรมราษฎรเพียงเอ่ยถึงเมตตาธรรมเหตุใดอ้างผลประโยชน์ขงจีกล่าวว่าเมตตาธรรมคือผลประโยชน์เบื้องบนไร้เมตตาอย่างนั้นเบื้องล่างไม่อยู่ในกรอบเบื้องบนไร้คุณธรรมเบื้องล่างก็ปัดแข้งปัดขากัน การใช้ผลประโยชน์ช่วยให้จิตใจคนเกิดความสงบมีอันใดไม่ถูกต้องครูสอนหนังสืออีกคนหนึ่งเดินออกมาแล้วกล่าวว่าใต้เท้าว่านเรากลับคิดถามว่าที่ใต้เท้าว่านกระทำลงไปนั้นเป็นเหตุให้ฟ้าพิโรธ คนเครียดครึ่ง ไม่ทราบเกิดประโยชน์แก่ราษฎรที่ใดไม่ว่าผลประโยชน์ก็ดีเมตตาธรรมก็ช่างที่แท้แสดงออกทางใด ว่านซื่ออุ้ยบันดาลโทสะแล้วกล่าวว่า เถาว่านเจีย ท่านเป็นครูสอนหนังสือสถานศึกษาเส้นหยางทั้งเป็นขุนนางบ้านเมืองฉะไหนสุมหัวรวมกับหลิวจิ้งถิงเถาว่านเจียกล่าวอย่างอาจหาญว่านี่เป็นการยึดถือคุณธรรมเป็นที่ตั้งหรือจะให้เราถูกกลดาเป็นหมื่นปีร่วมกับท่านพริบตานั้นเหล่าครูสอนหนังสือกลุ่มรุมด่าทอว่านซื่อวีไม่มีชิ้นดีสร้างความโกรธแค้นแก่ว่านซื่อวีจนร่างสั่นระริกร้องไปว่าล้วนเป็นบัณฑิตหัวโบราณคล่ำคลือไม่อาจสำเร็จกิจการรังแต่สร้างความเสียหายไม่ต่างกับขุนนางป๋อซื่อสมัยฮั่นตี้ซันรอจนความตายถึงตัวค่อยเข้าใจ เหล่าครูสอนหนังสือเดือดดาลเป็นการใหญ่พากันกลุ่มลุมด่าทอว่านซื่อวีตี้ซันเป็นขุนนางบุญในรัชสมัยฮั่นอู่ตี้ตอนนั้นพวกทรงหนูรุกล้ำชายแดนฮั่นอู่ตี้เตรียมยกทัพไปปราบปรามตี้ซันกลับบอกว่าแม้ไม่กรีธาทัพก็สามารถบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร ใช้หลักเมตตาปกครองแผ่นดินกล่อมเกลากับกลายเหล่าคนป่าเถื่อนสุดท้ายทรงหนูจะยอมอ่อนน้อมฮั่นอู่ตี้จึงแต่งตั้งให้ไปปกครองตัวเมืองซึ่งอยู่ติดกับพวกทรงหนู ตี้ซันเดินทางไปรับตำแหน่งหนึ่งเดือนให้หลังทรงหนูรุกรานมาฆ่ามันทิ้งไปว่านซื่อวี่แดกดันว่าพวกมันโฉดเขลาเช่นเดียวกับตี้ซันพวกมันไหนเลยทนทานได้แย่งกันด่าทอวุ่นวายต่อให้ว่านซื่อวี่มีถึงแปดโอดก็โต้เถียงไม่ได้ล้วนหุบปากเสี่ยสินตบโต๊ะตวาดก้องภายในกระโจมค่อยสงบลงดวงตาเสี่ยสินแทบมีเปลวไฟพวยพุ่งออกมานึกไม่ถึงว่าตนเองทุ่มเททำงานเพื่อชาติเพื่อราษฎร์ยังมีคนที่อยู่ว่างจนสมองฝ่ออ้างเหตุผลข้างๆคูๆเช่นนี้ต้องลุกขึ้นอย่างช้าๆร้องสั่งว่าไต่เท้าว่านฝูจือซึ่งเป็นคำเรียกครูสอนหนังสือทั้งหลายรั้งอยู่ที่เหลือล้วนออกไปเหล่าองครักษ์กับเจ้าหน้าที่จดบันทึกพากันล่าถอยออกไป ที่หน้าประตูมีเพียงติงอุยนำคนสนิทหลายคนอยู่เฝ้าประตูเสี่ยสินพลันชี้หน้าหลิวจิ้งถิงตวาดด่าตัวการความผิดท่านว่าผู้ใดที่มีความผิดผู้ใดได้ประโยชน์ท่านเป็นคนของฝ่ายใดรับประทานข้าวสารที่ผู้ใดเพาะปลูกก้นของท่านนั่งอยู่ฟากไหนหลิวจิ้งถิงงงงันวูบยามกระทันหันปรับตัวไม่ทันได้แต่ยืนตะลึงหลานไม่อาจตอบคำเสี่ยสินหันไปชี้หน้าเถาเว่นเจียกล่าวขึ้นว่าที่ว่าฝาพิโรธคนเครียดครึ่ง ฝาของผู้ใดพิโรธ คนของฝ่ายไหนเครียดครึ่ง เถาเว่นเจียได้ชื่อว่าเป็นขุนนางบุญเรื่องชื่อจึงกล่าวอวดศักดาต่อหน้าว่านซื่อวี่พอเห็นฝูกัวกงบันดาลโทสะกับขาดเขลาอยู่บ้างตะกุกตะกักว่า ทั่วทั้งแผ่นดินล้วนเป็นดินแดนเราแม้อยู่ห่างไปล้วนเป็นขุนนางในพระองค์เสี่ยสินร้องดังๆว่าผายลมผายลมสุนัขเหม็นคลุ้งสุดทนทานเถาวัลย์เจียหน้าแดงก่ำขึ้นมาแล้วกล่าวว่ากวากงจะไหนกล่าวคำหยาบต่อสุภาพชนเสี่ยสินกล่าวเสียงเกลี้ยกล่อมว่านี่ยังถือว่าเกรงอกเกรงใจอาศัยวาจาบัดซบของพวกท่าน เรากัวกงสมควรตั้งข้อหาพวกท่านเป็นโจรขายชาติ มันก้าวยาวๆในกระโจมร้องไปว่าพวกท่านล้วนเป็นซ่งเสี่ยงกงกลับชาติมาเกิดหรือกลับใช้เมตตาธรรมต่อศัตรูขงจื้อบอกว่ากวนจงเทิดทูนอ๋องปราบชนชาติอี้ถือเป็นเมตตาธรรมม่อจื้อบอกว่าตาอุ้ยปราบปรามเผ่าโยเหมียวถือเป็นรักพาราดอนภาพเมื่อปราบชนชาติอี้ปราบปรามชนเผ่าโยเหมียวล้วนแต่ต้องฆ่าฟันเหตุใดปราชญ์โบราณทั้งสอง ไม่ได้ขุ่นแค้นเช่นพวกท่านกลับให้การยกย่องชมเชยขออธิบายซ่งเซียงกง ซ่งเซียงกงเป็นคนในยุคชุนชิว ตั้งตนเป็นกองทัพเมตตาธรรมไม่ทำร้ายศัต ไม่ทำร้ายต่อศัตรูบาดเจ็บสาหัสไม่จับศัตรูอายุมากสุดท้ายตนเองสู้แพ้รับบาดเจ็บเสียชีวิตส่วนกวนจงเป็นบุคคลยุคชุนชิวช่วยเหลือฉีหวนกงขึ้นเป็นใหญ่และม่อจื้อเป็นผู้นำสำนักความคิดม่อเจียยุคเลียดกก โลกนี้ความจริงเป็นผู้เข้มแข็งกลืนคนอ่อนแอจุดประสงค์ที่ทำสงครามเพื่อปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของชนเผ่าของตนเองให้ดีขึ้นนักรบจำนวนมากหลั่งเลือดพลีชีวิตที่แนวหน้าพวกท่านกลับอาศัยริมฝีปากสองข้างวิพากษ์วิจารณ์วุ่นวายแม้แต่ปราชญ์โบราณยังไม่หยิบยื่นเมตตาธรรมกับความเป็นพลดอนภาพแก่ประเทศและชนชาติอื่นพวกท่านกลับชูธงธรรมะกล่าวอย่างขึงขังพวกท่านสูงส่งกว่าปราชญ์โบราณหรือว่าไม่เข้าใจความหมายของปราชญ์โบราณเพราะเพื่อชื่อเสียงอันจอมปลอมทุ่มทุนของประเทศช่วยเหลือภายนอกกลับบอกให้ราษฎรตัวเองรัดเข็มขัด สุดท้ายผู้คนเพียงกล่าวสิโรราบด้วยลมปากก็ได้รับผลประโยชน์มากมายรอจนถูกขุนจนอ้วนพีก็ฉีกหน้าไม่ยอมรับแหวงกัดใส่ท่านเขี้ยวหนึ่งที่ผ่านมามิใช่เกิดเรื่องโง่เขลาเช่นนี้หรือวันนี้เราจะขอบอกกล่าวอย่างชัดเจนคำเมตตาธรรมเพียงกล่าวกับพวกเดียวกันหากว่าถือหลักเมตตาธรรมยกอ้างคุณธรรมต่อศัตรูก่อนหน้านี้มีผู้ใดนั่งไม่ตรงทั้งที่รับประทานข้าวที่ชาวนาพวกเราเพาะปลูกสวมใส่เสื้อผ้าที่ราษฎรเราถักทอ แต่จิตใจกลับคิดอ่านแทนคนนอกอย่างนั้นถือเป็นตัวอุบาทบัดซบทุกคนล้วนแต่ฆ่าได้ เหล่าครูสอนหนังสือถูกเสี่ยสินด่าจนตะลึงลานยืนเสื่องซึมเศร้าไร้วาจาเสี่ยสินม้วนแขนเสื้อขึ้นชี้หน้าด่ากลาดว่านี่เป็นการทำสงครามถึงแม้พวกเราไม่ได้ใช้ดาบกระบี่แต่ก็เป็นการทำสงครามหากสู้ด้วยหอกทวนศัตรูล้มตายเกลื่อนกลาดนักรบฝ่ายเราก็หลั่งโลหิตพลีชีวิตบิดามารดาบุตรภรรยาสูญเสียคนที่ใกล้ชิดไปพวกท่านถือว่าตายในหน้าที่อย่างนั้นการใช้เสบียงเป็นอาวุธช่วยให้ลูกหลานของพวกเรา ล้มตายน้อยลงพวกท่านก็นั่งไม่ติด นึกละอายแก่ใจหรืออย่าว่าแต่ข้าวสารเหล่านี้ไม่ใช่พวกท่านเพาะปลูกขึ้น ต่อให้พวกท่านหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินปลูกข้าวสารออกมาผู้ใดก็ส่งข้าวสารออกไปเม็ดเดียวบิดาจะตัดศีรษะของท่านลงมาโทษฐานโจรขายชาติพวกท่านถือเมตตาคุณธรรมหากไม่มีนักรบพวกเราอยู่เฝ้าชายแดนผู้อื่นคงบุกเข้ามาแย่งชิงยังต้องให้พวกท่านจัดส่งให้หรือหลังจากแย่งชิงเสบียงรับประทานอิ่มหนำมีเรี่ยวแรงขึ้นมาก็จะฆ่าบิดามารดาท่านข่มขืนภรรยาบุตรีท่านพวกท่านลองรับประกันว่าหากไม่ให้พวกมันขึ้นทะเบียนสัมมโนครัว ไม่หรือทำลายชนเผ่าพวกมัน หากส่งเสบียงออกไปโดยไม่มีเงื่อนไขก็สามารถใช้หลักเมตตาธรรมกล่อมเกลาพวกมันหากผู้ใดกล้ารับประกันเรากัวกงจะเปิดยุ้งฉางกราบทูลขอให้ฝ่าบาทเก็บอาวุธคืนคลังให้เหล่าทหารชายแดนกลับคืนสู่ไร่นาหากว่าผู้ใดกล้ารับประกันก็โยกย้ายวงศาคณาญาติของพวกท่านมาที่ชายแดนเหลียวตงหากว่ามีคนตายก็เป็นพวกท่านตายก่อนผู้ใดกล้าให้เดินออกมาเหล่าครูสอนหนังสือถูกด่าสาดเสียเทเสียทุกคนยืนเสื่องซึมเศร้าไม่มีคำพูดจะกล่าว ว่านซื่ออุ้ยได้ระบายโทสะให้ความรู้สึกสมใจคลุ่นคิดขึ้นก่อกงยิ่งแก่ยิ่งแข็งแกร่งร้ายกาจกว่าการก่อนมากนักไม่ไม่ถูกต้องก่อกงยังไม่แก่ชรา ติงอุยยืนอยู่ที่หน้าประตูในใจครุ่นคิดหัวกงมีนิสัยร้อนแรงกว่าการก่อนคนได้เลื่อนตำแหน่งอารมณ์ก็เบ่งพองคลาครั้งนี้ครูสอนหนังสือถูกทิ่มแทงจนปลุพลุนแล้ว <laughs>